ประโยชน์เยอะมาก รู้อย่างนี้หามากินนานแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เป็นเต็มเม็ดแบบนี้มีประโยชน์ต่อหัวใจด้วยนะเพื่อนๆ เพราะเขามีเบต้ากลูแคนนะคะ แล้วก็ดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดของเราค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารที่ low GI ค่ะเพื่อนๆสำหรับผู้ป่วยเบาหวานตัวนี้ก็สามารถทานได้ด้วยนะ แล้วก็ยังดีต่อระบบย่อยอาหารของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาไฟเบอร์สูงมากๆ แล้วเขาดีต่อแบคทีเรียในลำไส้เราด้วยค่ะ อีกทั้งในข้าวโอ๊ตนะคะ ก็ยังมีโปรตีนสูงอีกด้วย เป็นคาร์บเชิงซ้อนค่ะ ดีต่อภูมิคุ้มกัน มีวิตามิน B ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดแบบนี้นะคะ ก็จะนิยมเอามาหุงทานค่ะเพื่อนๆ อย่างสำลีนะก็จะผสมกับข้าวขาวที่มีค่ะ ผสมกับข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็หุงทาน หุงเหมือนหุงข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ มันอร่อยมาก มันหนุบหนับกินอร่อยมาก ด้วยความที่ปีนี้เราอยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเอง เราก็เลยเริ่มเปลี่ยนจากการเลือกข้าวนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเพิ่มข้าวโอ๊ตไปในข้าวที่เราหุงกินเป็นประจำนั่นเอง เราเลือกของ Verre9 นะคะ เพราะว่าเป็นข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดที่คุณภาพดีค่ะ จริงๆ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Verre9 ตัวอื่นๆด้วยแหละเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะจัดโปรโมชั่นแบบฉ่ำไง อย่างตอนนี้เราก็ตุนมา 6 ถุงนะคะ เอาไว้ผสมกินกับข้าวยาวๆไปแบบนี้เลย เวลาที่หุงทานไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ เดี๋ยวมันจะแฉะค่ะ สนใจกดที่ตะกร้าได้เลย